สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปัดในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องมาตรากก เรื่องมาตรากก มาตรากก คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ราก หมวก นก ผัก ยังมีพยัญชนะอื่นที่เป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงอยู่ในมาตรากกนั่นก็คือ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง คำที่ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะมีคำว่า เลข อ่านว่า เลข คำว่าเลขนี้นะคะ มีขอไข่เป็นตัวสะกดค่ะ โรค อ่านว่า โรค คำว่าโรคนี้นะคะ มีคอควายเป็นตัวสะกดค่ะ เมฆ อ่านว่า เมฆ และคำว่าเมฆนี้นะคะ มีคอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของคำที่อยู่ในมาตรากกคำแรกคือคำว่า ก้อนเมฆ กอนกรมิโทก้อน มเอคอเมฆ ก้อนเมฆ เด็กๆสังเกตนะคะคำว่าเมฆนั้นนะคะ มีคอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อไปค่ะ ปลาหมึก ปลออาปลา หอมออึกอหมึก ปลาหมึก พริก พรออิกอพริก สุนัข สออุสุ นออะขอนัก เด็กๆสังเกตคำว่านักนะคะ มีขอไข่เป็นตัวสะกดค่ะ ครก คอรอโอกอครก ห่อหมก หออหอไม่เอกห่อ หอมอโอกอหมก ห่อหมก โลก ลอโอกอโลก นกฮูก นอโอกอนก ฮออูกอฮูก นกฮูก หมวก หอมออัวกอหมวก ดอกไม้ ดออกอดอก มอไอไมมิโทไม้ ดอกไม้ เด็ก ดอเอกอเด็ก เด็กๆคะ และนี่ก็คือตัวอย่างของคำที่สะกดด้วยมาตรากกค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาหาคำที่อยู่ในมาตรากกกันค่ะ ข้อแรกกันเลยค่ะ สวย ปลูก แก้ว คำว่าสวย ปลูก แก้ว เด็กๆคิดว่าคำไหนที่อยู่ในมาตรากกคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำว่าปลูกค่ะ เพราะว่าคำว่าปลูกนั้นมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ตัวเลข เปิด แอบ และทั้ง3คำนี้นะคะ คำว่าตัวเลข เปิด แอบ คำใดคะที่อยู่ในมาตรากกค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำว่าตัวเลขค่ะ เด็กๆสังเกตคำว่าตัวเลขนะคะ คำว่าเลขนั้นมีขอไข่เป็นตัวสะกดค่ะ สาย กิน หมอก คำว่าสาย กิน หมอก ทั้ง3คำนี้ คำใดอยู่ในมาตรากกคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำว่าหมอกค่ะ คำว่าหมอกนี้มีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ธาตุ เมฆ เย็น คำว่าธาตุ เมฆ เย็น ทั้ง3คำนี้ คำใดอยู่ในมาตรากกคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำว่าเมฆ คำว่าเมฆนั้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่ามีตัวสะกดคือคอระฆังค่ะ โรค บุญ อัด คำว่าโรค บุญ อัด เด็กๆคิดว่าคำไหนอยู่ในมาตรากกคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำว่าโรคค่ะ คำว่าโรคนั้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ มีคอควายเป็นตัวสะกดค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ กับการเล่นเกมหาคำที่อยู่ในมาตรากก ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ